สวัสดีตอนเย็นครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 31 มีนาคม ปี 2020 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ 1,621.94 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคาขยับและดีดตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดได้เพียง 1,626.55 ซึ่งถือว่าเป็นการทำระดับสูงสุดต่ำกว่าวันก่อนหน้า ขณะที่ราคาทองคำระหว่างวันมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ การแกว่งตัวแตะระดับต่ำสุดของวันเพียง 1,609.25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ราคามีลักษณะของการเคลื่อนไหวทรงตัวรักษาระดับไว้คล้ายกับวันก่อนหน้า โดยราคายังไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า แต่ยังสามารถรักษาระดับทรงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อราคาขยับหรือปรับตัวขึ้น จะเห็นว่ามีแรงขายทำกำไรสลับออกมากดดันให้ราคามีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง โดยการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันนี้อยู่ใกล้กับระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้าค่อนข้างมาก แสดงให้เห็นว่าแรงซื้ออยู่ในระดับที่ค่อนข้างจำกัด ขณะที่แรงขายเมื่อราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นยังคงมีแรงขายกลับสลับกลับเข้ามาค่อนข้างมาก เนื่องจากราคายังคงเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้า ในส่วนของตัวทองคำแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของจีน ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่คาดคิดในเดือนมีนาคม และธนาคารกลางจีนลดอัตราดอกเบี้ย Reversal Repo อย่างไม่คาดคิด ในอัตรามากที่สุดในรอบเกือบ 5 ปี เพื่อลดแรงกดดันทางด้านภาวะเศรษฐกิจ ข้อมูลดังกล่าวไม่ได้สร้างความหวังว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ายังตัวตลาดทองคำและคาดหวังว่าจะมีเม็ดเงินจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐไหลเข้าสู่ตัวตลาดทองคำ เนื่องจากความคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งจีน อาจมีทิศทางชะลอตัวลงอย่างหนักในไตรมาสแรก และเศรษฐกิจที่สำคัญอื่นๆ ยังคงได้รับผลกระทบอย่างมากจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้การขยับหรือการฟื้นตัวขึ้นของทองคำเป็นไปอย่างจำกัด นอกจากนี้ในส่วนของบริษัทเกี่ยวกับการสำรวจแรงงานในฝั่งสหรัฐ ซึ่งเป็นบริษัทเก่าแก่ มีการเปิดเผยผลสำรวจออนไลน์บ่งชี้ว่าบริษัทเกือบ 50% ของสหรัฐ บ่งชี้ว่าบริษัทของตนเองอาจจะมีการปลดพนักงานในช่วง 3 เดือนข้างหน้า จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ขณะที่บริษัทกว่า 1 ใน 3 หรือ 37% ระบุว่าทางบริษัทระงับการจ้างงานเพิ่มแนวโน้มความวิตกกังวลต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ และผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆ รวมทั้งทองคำด้วยเช่นกัน ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำทั้งนี้แม้ว่าทองคำจะได้รับแรงหนุนจากการที่แบงก์ชาติจีนมีการอัดฉีดเม็ดเงิน 20,000 ล้านหยวนวันนี้ มุ่งรักษาสภาพคล่องเศรษฐกิจให้เพียงพอ แต่อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังคงไม่ได้คาดหวังว่าเม็ดเงินจากทางการจีนที่มีการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง จะทำให้มีเม็ดเงินบางส่วนไหลเข้าสู่ตลาดทองคำนอกจากนี้จีนเองมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม อย่างเช่นการลดภาษีและค่าธรรมเนียมกว่า 400,000 ล้านหยวนในช่วง 2 เดือนแรก เพื่อบรรเทาสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทางด้านภาษีของจีนกล่าวว่ามาตรการพิเศษทางด้านภาษีและค่าธรรมเนียมเพื่อบรรเทาผลกระทบ ช่วยให้โครงการต่างๆ และการพัฒนาเศรษฐกิจมีการดำเนินหรือมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังมองว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรการจากทางแบงก์ชาติของจีน หรือมาตรการจาก การชะลอหรือการปรับลดการจัดเก็บภาษีและค่าธรรมเนียม เป็นแค่มาตรการกลับเข้ามาพยุงเศรษฐกิจ และช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็ก และภาคธุรกิจส่วนตัวเท่านั้น ดังนั้นเม็ดเงินที่หายไปจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวลง อาจยังทำให้เม็ดเงินหรือมาตรการดังกล่าวไม่ได้ไหลกลับเข้าสู่ตัวตลาดทองคำมากนัก นอกจากนี้ในส่วนของตัวทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจในกลุ่มยูโรโซนที่มีทิศทางชะลอตัวลง หลังจาก IMF คาดการณ์ GDP ในฝั่งยุโรปปรับตัวลดลง 3% ต่อเดือน หลังจากการปิดเมือง ทั้งนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศยังคงเน้นย้ำถึงสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อ การขยายตัวและตัวเลขการคาดการณ์ GDP ในฝั่งยุโรป แนวโน้มมุมมองเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่มีทิศทางชะลอตัวลง ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างแรงกดดันต่อสกุลเงินยูโร และกลับมากดดันให้ราคาทองคำมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเพิ่มเติม ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาสำหรับคืนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลข HPI หรือตัวเลขยอดการสร้างบ้านจาก S&P Case and Seller 2:45 จะเป็นการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตของเขต ชิคาโก และเวลา 3 ทุ่มจะเป็นการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคหรือ Conference Board ซึ่งตัวเลขดังกล่าวตลาดค่อนข้างให้ความสำคัญ ดังนั้นอาจจับตาการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงระยะเวลา 3 ทุ่มเป็นพิเศษ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังคงมีลักษณะของการแกว่งตัวในลักษณะของไซด์เวย์ออกด้านข้าง และเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบคล้ายกับช่วงหลายวันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ณ ปัจจุบันจะเห็นว่าราคาทองคำมีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ ต่ำกว่าระดับต่ำสุดของวันนี้บริเวณ 1,608 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งการย่อตัวลงมาทำระดับต่ำสุดของวันนี้อยู่บริเวณ 1,604 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แม้ว่าจะเกิดแรงซื้อหรือการ rebound กลับขึ้นมาของราคาทองคำแต่แรงซื้อก็ยังคงไม่มากนัก แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มหรือทิศทางโมเมนตัมของตัวทองคำที่อาจจะเกิดการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงต่อได้ ทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากราคาทองคำฟื้นตัวหรือ rebound ขึ้น ให้จับตาดูในส่วนของระดับสูงสุดของวันนี้บริเวณ 1,626 ถึง 1,630 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ด้านบน หากราคาขยับหรือดีดตัวยังไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าว แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขาย รอการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมา ทั้งนี้ให้แนวรับหรือกรอบด้านล่าง บริเวณ 1,594 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นฐานของราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ ก่อนหน้า หากราคาย่อตัวหรือมีการปรับฐานลงมาไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว ยังประเมินรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมเฉียงลง โอกาสที่จะมีลักษณะของการแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบดังกล่าวยังคงเกิดขึ้นได้ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างมาก จึงมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคา มีลักษณะของการทรงตัวหรือยืนอยู่ เหนือโซนแนวรับดังกล่าวไม่ได้ อาจเกิดการปรับฐานลงต่อ ซึ่งจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำเป็นลบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนักลงทุนที่มีสถานะซื้ออยู่จำนวนมาก แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเมื่อราคาขยับหรือมีการฟื้นตัวขึ้น สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ